วันนี้เป็นวันตรุษจีนปีมะเส็ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ได้จัดไหว้บรรพบุรุษกลางแจ้ง ส่วนตอนเช้าก็ไหว้เจ้าที่เรียบร้อยแล้ว บรรพบุรุษก็มี ปู่เข็มชาย ย่าสาคร แม่จูพิพัฒน์พาณิชย์ มีแต่อัฐิพี่สุเทพพิพัฒน์พาณิชย์ ป้าสุภาพ พี่สุภาพ พี่สมนึก ลมณีพิกูล แล้วก็เตี่ยส่งกิมแซ่อุ้ย ไม่มีภาพนะคะ ของที่มาถวายบรรพบุรุษ ก็มี มี่ซั่วผัดจานเล็กจานใหญ่ น้ำชา เหล้าสองถ้วย น้ำชาเจ็ดถ้วยสำหรับเจ็ดท่าน เหล้าสำหรับปู่เข็มชายและเตี่ยส่งกิม ข้าวเจ็ดถ้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ของเตี่ยจานมีตะเกียบ หนมเข่งทำเอง หนมเข่ง หนมเทียนใบเตย หนมเข่งเทียนใบเตย ผัดเผ็ดปลาไหล ขนมถ้วยฟู พุทราจีน เผือกทอด จันอับ ซาแซก็มีเป็ดหนึ่งตัว หมูหนึ่งชิ้น ไข่สองลูกต้ม ผลไม้ก็มีกล้วย แอปเปิ้ล จากอเมริกา สาลี่ มะม่วง ส้ม ผลไม้ห้าอย่าง เทียนใช้สามต้น เทียน เทียนแดงสองต้นแต่ไม่มีก็เลยใช้เทียนขาว ธูปสามดอก กุหลาบปลูกเองสองกระถาง สองแจกันนะคะ กุหลาบสีชมพู สวยงามมาก ปีนี้เป็นปีมะเส็ง ขอให้ลูกหลานทุกคน นางลักษณีรักษาเคน นายวิพัฒน์รักษาเคน นางสาวธนพรรักษาเคน และนายวงศกรรักษาเคนและครอบครัวของวงศกร ทุกคนให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกันทั่วหน้า ขับรถขับลาปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง อยู่อย่างมีความสุขในทุกวัน เป็นคนดี กตัญญูต่อพ่อแม่ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาด้วยเทอญ พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง คือข้าพเจ้าและนายวิพัฒน์รักษาเคน อยู่เป็นเพื่อนลูกหลานตลอดไป ขอเชิญบรรพบุรุษมารับประทานอาหารด้วยและอวยพรลูกหลานด้วยนะเจ้าคะ